สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Elysium Wisdom โดยชื่อคลิปต้นฉบับที่เป็นภาษาอังกฤษก็คือ Why the Law of Assumption Works Faster Than the Law of Attraction Neville Goddard ชื่อคลิปนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ เหตุใดกฎแห่งการสมมุติ จึงทำงานได้รวดเร็วกว่ากฎแห่งแรงดึงดูด โดยเนวิล ก็อดดาร์ด เอาละครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันได้เลย คุณไม่ได้ดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นจริง คุณเคยได้ยินมาว่า หากคุณคิดบวก จักรวาลจะส่งสิ่งที่คุณปรารถนามามอบให้คุณ คุณจำต้องรอคอย มีความหวัง และเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่ง หากพลังสั่นสะเทือนของคุณสูงมากพอ สิ่งที่คุณต้องการก็จะปรากฏขึ้น นี่คือคำบอกเล่าในเรื่องของกฎแรงดึงดูด และถึงแม้ว่ามันจะฟังดูมีพลัง แต่มันมักจะทำให้ผู้คนเกิดความรู้สึกหงุดหงิด รอคอยและเกิดความสงสัย แต่ยังมีกฎอีกแบบหนึ่งที่ตรงไปตรงมามากกว่า ทรงพลังยิ่งกว่า และรวดเร็วกว่าอย่างไร้ที่สิ้นสุด เนวิล ก็อดดาร์ดเรียกมันว่า กฎแห่งการสมมุติ The Law of Assumption ขอให้คุณติดตามเนื้อหาไปจนจบ เพราะเมื่อคุณได้เกิดความเข้าใจกฎที่ว่านี้แล้ว คุณจะไม่ต้องนั่งรอคอยการปรากฏขึ้นของสิ่งต่างๆอีกเลย แต่คุณจะรู้วิธีการใช้มันได้อย่างทันทีทันใด และนี่คือความจริง เมื่อจบวิดีโอนี้แล้ว คุณจะรู้อย่างแน่ชัดว่าทำไมกฎแห่งการสมมุติ ถึงได้ทำงานรวดเร็วกว่ากฎแรงดึงดูด และคุณจะใช้มันเพื่อได้ผลลัพธ์ในแบบที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นกับชีวิตในที่สุด กฎแรงดึงดูดนั้นได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางไปทั่วทุกหนแห่ง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ The Secret ไปจนถึงโค้ดต่างๆในโซเชียลมีเดีย ซึ่งตามปกติแล้วจะได้รับการอธิบายเป็น 3 ขั้นตอน นั่นคือ การจดจ่อกับสิ่งที่คุณต้องการ คิดบวกเอาไว้ และรอคอยให้จักรวาลมอบสิ่งดีๆมาให้ และใช่แล้วเรื่องนี้มีความเป็นจริง เนื่องจากการจดจ่อของคุณจะเป็นสิ่งที่มากำหนดความเป็นจริงได้ แต่ก็มีกับดักที่อยู่ตรงนี้ ผู้คนส่วนใหญ่นั้นสร้างจินตนาการ เพราะว่าเขายังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ พวกเขาเอ่ยคำพูดย้ำจิตขณะที่ยังไม่ได้เชื่อ พวกเขาเอาแต่รอคอยต่อไป เพราะรู้สึกเกิดความแปลกแยกจากสิ่งที่กำลังปรารถนาอยู่ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป นั่นก็คือ จิตใต้สำนึกของพวกเขาที่ยังคงกระซิบว่า ฉันยังไม่มี ฉันต้องดึงดูดมัน ฉันยังไปไม่ถึงจุดนั้น และการสั่นสะเทือนจากความขาดแคลนเหล่านั้น จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่องช้าลงไป ก็เหมือนกับการไปยืนอยู่ที่สถานีรถไฟ และเอาแต่คอยจ้องมองรางรถไฟด้วยความหวังว่า รถไฟจะมาถึงเร็วมากขึ้นกว่าเดิม ทุกช่วงเวลาที่คุณรอคอย คุณจะคอยย้ำเตือนความจริงที่ว่า รถไฟยังมาไม่ถึง แต่ถ้าเกิดผมบอกคุณว่า รถไฟได้มาอยู่ที่นี่แล้วล่ะ คุณแค่ต้องสมมุติว่าคุณได้ขึ้นรถไฟไปเรียบร้อยแล้ว นั่นคือจุดเริ่มต้นของกฎแห่งการสมมุติ เนวิล ก็อดดาร์ดได้สอนอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งให้แก่เรา นั่นคือ คุณไม่ได้ดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณสมมุติ หรือคิดว่ามันคือความจริง กฎแห่งการสมมุติไม่ได้เกี่ยวกับการดึงสิ่งใดๆเข้ามาหาคุณ แต่มันเกี่ยวกับการหลอมรวมสถานะของการมีสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว แทนที่จะพูดว่าฉันต้องการความรัก ขอให้ฉันดึงดูดมันเข้ามาเถอะ แต่ให้คุณพูดว่า ฉันคิดว่าฉันเป็นที่รัก ฉันถูกเลือก และได้รับการทนุถนอมดีอยู่แล้ว แทนที่คุณจะพูดว่าฉันต้องการความมั่งคั่ง แต่ให้คุณคิดไปเลยว่า ตัวฉันมีความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ มั่นคง และเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้ว คุณรู้สึกถึงความแตกต่างเหล่านี้ไหม กฎแห่งแรงดึงดูดจะทำให้คุณรอคอย แต่กฎแห่งการสมมุติทำให้คุณเป็นสิ่งเหล่านั้นได้เลย มันไม่ใช่ความหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่มันเกี่ยวกับการได้เป็นตัวตนเหล่านั้นได้เลยในตอนนี้ และการเป็นตัวตนนั้นเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในจิตใต้สำนึก และนี่คือเหตุผลที่การสมมุติจะได้ผลเร็วขึ้น เพราะเมื่อจิตใต้สำนึกของคุณยอมรับอัตลักษณ์ใหม่ ความเป็นจริงก็จะผลักดันมันไปให้เกิดขึ้นแบบทันทีทันใด เราจะมาเจาะลึกในเรื่องนี้กัน มีเหตุผลอยู่ 3 ประการที่ทำให้กฎแห่งการสมมุติเคลื่อนที่ด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบ ประการที่ 1 จิตใต้สำนึกไม่เคยโต้แย้ง จิตใต้สำนึกของคุณไม่สนใจว่าสิ่งใดที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ มันยอมรับเฉพาะการคิดในแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆเท่านั้น หากคุณคิดว่าฉันจะต้องโชคร้าย มันจะพิสูจน์ว่าคุณได้คิดถูกแล้ว หากคุณคิดว่าฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ มันจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางเลือกของคุณ และแม้แต่ปฏิกิริยาของคุณ เพื่อให้การยืนยันสิ่งเหล่านั้น ประการที่ 2 อัตลักษณ์เป็นสิ่งที่สร้างการกระทำ เมื่อคุณสมมุติถึงการเป็นในสภาวะหนึ่ง คุณก็จะประพฤติตนให้สอดคล้องกับสภาวะนั้น หากคุณคิดว่าตัวเองเป็นนักเขียน คุณก็จะเริ่มต้นการเขียนขึ้นมา หากคุณคิดว่าคุณร่ำรวย คุณจะตัดสินใจจากความอุดมสมบูรณ์ ไม่ใช่จากความหวาดกลัว และการกระทำเหล่านั้น จะเป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ให้เกิดเร็วขึ้น ประการที่ 3 การหลอมรวมสิ่งเหล่านั้นเข้าไปในตัวเอง นี่เป็นสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าแค่ความปรารถนาเพียงอย่างเดียว ความหวังนั้นมีความอ่อนแอ แต่การเป็นนั้นทรงพลังมากกว่า จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อการร้องขอ แต่มันตอบสนองต่อการหลอมรวมสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในตัวของคุณ ว่าแต่แล้วคุณจะฝึกฝนการสมมุติในการเป็นคนนั้นได้อย่างไร คุณจะปรับเปลี่ยนอัตลักษณ์ของตัวเองเพื่อให้ความเป็นจริงได้เปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง มาดูขั้นตอนในเชิงปฏิบัติกัน นี่คือวิธีการที่เนวิล ก็อดดาร์ดและมีผู้ปฏิบัตินับไม่ถ้วนได้ประยุกต์ใช้กฎนี้ ประการแรกให้ใช้ชีวิตในผลลัพธ์สุดท้ายได้เลย อย่าจินตนาการถึงกระบวนการที่คุณจะต้องทำ แต่ให้คุณจินตนาการถึงผลลัพธ์สุดท้ายที่คุณได้เป็นคนคนนั้นไปเลย อย่าจินตนาการถึงการออกตามหาความรัก แต่ให้คุณจินตนาการถึงการนอนอยู่บนเตียงเคียงข้างคนที่คุณรักได้เลย อย่าจินตนาการถึงการสร้างความมั่งคั่ง แต่ให้จินตนาการถึงการเปิดสมุดบัญชีในธนาคารเพื่อดูความมั่งคั่งของตัวเองได้เลย ประการที่ 2 การควบคุมจิตใจ จงหมั่นระมัดระวังคำพูดของคุณ หรือกระทั่งการพูดในใจของตัวเอง ทุกครั้งที่คุณจับตัวเองพูดทันว่าฉันยังไม่มี ให้เปลี่ยนเป็นฉันมีสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว บทสนทนาที่คุณมีกับตัวเองจะเป็นสิ่งที่สร้างความเป็นจริง และให้คุณเดินทางไปสู่เส้นทางนั้น ประการที่ 3 ทบทวน แก้ไข เขียนอดีตของคุณใหม่ หากคุณเคยประสบความล้มเหลวมาก่อน ขอให้คุณลองจินตนาการเล่นๆว่า คุณได้ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว หากคุณเคยถูกปฏิเสธมาก่อนในอดีต ขอให้คุณลองจินตนาการว่าตัวเองเป็นคนที่ถูกเลือก การแก้ไขความทรงจำจะช่วยปลดปล่อยจิตใต้สำนึก จากการลงมือทำแบบเดิมในสิ่งซ้ำๆเหล่านั้น ประการที่ 4 ขอให้คุณจินตนาการถึงสิ่งที่ต้องการก่อนที่จะนอนหลับไป ทุกๆคืนก่อนที่จะเข้าสู่ห้วงนิทรา ขอให้คุณสร้างรอยประทับใหม่ให้แก่จิตใต้สำนึกด้วยความเป็นจริงแบบใหม่ของตัวเอง ให้จินตนาการด้วยความรู้สึกว่าคุณได้ในสิ่งที่ปรารถนาแล้ว หรือสิ่งใดๆก็ตามที่คุณต้องการได้กลายมาเป็นความจริงแล้ว และให้คุณผล็อยหลับไประหว่างที่จินตนาการแบบนั้น ในสภาวะนั้นจิตใต้สำนึกจะยอมรับว่าสิ่งที่คุณกำลังจินตนาการอยู่เป็นความจริง นี่ไม่ใช่กลอุบายเพื่อโน้มน้าวจักรวาล แต่เป็นเครื่องมือเพื่อโน้มน้าวจิตใจของคุณ และเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองก่อน ความเป็นจริงก็จะเปลี่ยนรูปของมันเองได้ แต่คำพูดเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ การจะสัมผัสถึงพลังแห่งการสมมุติ คุณจำเป็นต้องมีเรื่องราวมาประกอบด้วย ผมขอเล่าตำนานเรื่องหนึ่งให้คุณฟัง กาลครั้งหนึ่งมีนักเล่นแร่แปรธาตุผู้หนึ่งต้องการเปลี่ยนตะกั่วให้กลายเป็นทองคำ เขาทดลองใช้สูตรต่างๆ พิธีกรรม การอธิษฐาน แต่ตะกั่วก็ยังคงเป็นตะกั่วอยู่ดี แล้วมีอยู่คืนหนึ่ง เขาได้ฝันถึงกระจก ในกระจกนั้น สิ่งที่เขามองเห็นไม่ใช่ตะกั่ว แต่เป็นตัวของเขาเองที่เปล่งประกายราวกับทองคำ เมื่อเขาตื่นขึ้นก็ตระหนักว่า ความลับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนโลหะมาตลอด แต่เป็นเรื่องของการที่ตัวของเขาได้กลายมาเป็นทองคำก่อน และเมื่อเขายึดมั่นในการสมมุตินั้น ทุกสิ่งที่เขาสัมผัสก็ได้กลายมาเป็นสิ่งที่มีมูลค่า โลกเริ่มสะท้อนสิ่งที่เขาได้กลายเป็นภายในตัวของตัวเองเรียบร้อยแล้ว นี่คือกฎแห่งการสมมุติ คุณจะไม่เฝ้ารอให้ทองคำปรากฏขึ้น แต่คุณจะกลายเป็นทองคำไปก่อนเลย หรือลองนึกไปถึงการที่นักแสดงคนหนึ่งได้เข้าร่วมการออดิชั่นเพื่อรับบทในภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง คนหนึ่งพูดว่า ฉันหวังว่าพวกเขาจะชอบฉัน ฉันจะพยายามดึงดูดบทนั้นให้ได้ กับอีกคนหนึ่งที่เดินเข้ามาแล้วสมมุติว่า ตัวฉันได้กลายเป็นตัวละครตัวนี้ไปแล้ว แล้วคุณคิดว่าใครกันที่จะได้รับบทนั้น นี่ไม่ได้เกี่ยวกับการรอคอย แต่มันเกี่ยวกับการเป็นสิ่งเหล่านั้นได้เลย ตอนนี้คุณคงเห็นแล้วว่าทำไมการสมมุติจึงมีผลที่รวดเร็วกว่า แต่เราจะมาลองยึดโยงมันเข้ากับชีวิตประจำวันของคุณด้วยการทบทวนครั้งสุดท้ายดังต่อไปนี้ กฎแรงดึงดูดคือเรื่องของความหวัง กฎแห่งการสมมุติคือเรื่องของการเป็น กฎแรกจะทำให้คุณรอคอย แต่กฎที่สองทำให้คุณใช้ชีวิตไปตามนั้นเลย เมื่อคุณสมมุติ ความเป็นจริงก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากสะท้อนสภาวะของคุณ เพราะโลกนั้นไม่ได้แบ่งแยกจากตัวคุณ แต่มันคือภาพสะท้อนของจิตสำนึก ดังนั้นผมขอถามว่า วันนี้คุณกำลังสมมุติอะไร คุณกำลังคิดอะไร คุณกำลังมีอัตลักษณ์แบบไหนอยู่ แม้จะอยู่ในความเงียบงันก็ตาม หากคุณเอาแต่คิดถึงความขาดแคลน คุณก็จะมีชีวิตอยู่กับความขาดแคลน หากคุณคิดถึงความอุดมสมบูรณ์ ความรัก ความมั่นใจ จักรวาลก็จะโน้มเอียงไปตามความเป็นจริงนั้น อย่ารอช้าที่จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นอีก แต่ให้คุณก้าวเข้าสู่การสมมุติ ก้าวเข้าสู่การเป็นได้เลย ก้าวเข้าสู่ชีวิตที่เป็นของคุณอยู่แล้ว เพราะวิธีการที่รวดเร็วที่สุดในการที่สิ่งต่างๆจะปรากฏขึ้น คือการเป็นสิ่งเหล่านั้นตั้งแต่ตอนนี้เลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็สามารถเขียนคอมเมนต์ให้ได้อ่านกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ